สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ สำหรับชาวราศีเมษจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ อุ้ย ได้ The Sun เลยนะ ความสุขความสว่างความสดใส นะคะ ความเป็นเด็กด้วย <laughs> นะคะ ไพ่เป็นจริงๆมักจะหมายถึงความสำเร็จสุขสมหวังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เวลาขึ้นขึ้นมาเป็นใบแรกมันก็อาจจะ มันมันอาจจะไม่ได้ถึงว่าเรามีความสุขความสมหวังนะ แต่มันหมายความว่าบางทีเราอาจจะทำอะไรเป็นเด็กน้อยอ่านะคะ อาจจะเล่นเยอะไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม enjoy บางทีอาจจะแบบติดเพื่อนนะคะ ไปสังสรรค์เฮฮาไปดื่มกินดื่มอะไรเงี้ยจะให้สนุกสนานมากจนเกินไปก็ได้นะคุณได้ The Hermit มาด้วย นั่นแปลว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องห่างๆกันมาบ้างสักนิดนึง อย่าไปแบบ ปาร์ตี้ <laughs> นะ กินดื่มเยอะไปงั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บางทีเรื่องของความสนุกสนานอะไรเงี้ยมันก็ต้อง มันยังหมายถึงงานเทศกาลได้ด้วยนะคะ นะคะ บางทีมันก็อาจจะต้องแบบลดลดกันไปบ้างอะไรเงี้ยเนาะ สนุกมากก็ไม่ดีนะคะ สังสรรค์บ่อยก็ไม่ดีนะคะ ชีวิตเราต้อง อะไรที่มันแบบพอเหมาะพอควรจะดีกว่านะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายก็ได้นะ จริงๆมันอาจจะหมายถึงว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ไปสังสรรค์อะไรกับใครก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็มีความสุขดีนะจริงๆแล้วเนี่ย บางทีการลดละเลิกอย่างที่บอกไง นะคะ บางทีก็เออใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้เนาะ เอ่อจริงๆก็มีไพ่ผู้หญิงขึ้นมา สองสาม สองใบเลยนะ เราดูเรื่องของการงานกันดีกว่าในช่วงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงของการงานเนี่ยนะคะ การทำงานของคุณ คือก็ยังถือว่าเป็นไปได้ตามแผนการหรือตามเป้าหมายนะ คุณได้ไพ่ Chariot อดีตนั่นแปลว่าอดีตยังมันหมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านคุณได้ไพ่คิงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เป็นคนที่ขยันด้วยนะ ขยันแล้วก็มุ่งมั่นนะ แล้วก็ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยคือ โอเคแหละในเรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่เรื่องของตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ มีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตัวไพ่สามดาบเนี่ยสามดาบกับหนึ่งดาบเข้ามาในช่วงท้ายเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะ เวลาที่เราอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเรื่องของความสำเร็จเนี่ย เวลาที่มันเข้ามาแล้วบางทีมันก็ต้องมีสะดุดมีอุปสรรคกันบ้างนะ ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ใช่เรื่องอะไร บางทีมันอาจจะไม่ถึงเราอาจจะมีความคิดที่มันขัดแย้งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหมายถึงอาจจะมีคนเกลียดชัง อาจจะมีคนอิจฉาริษยาด้วยก็ได้นะคะ เวลาที่ คนเราประสบความสำเร็จทีไรมันก็ต้องมีคนที่อิจฉา ตามมาด้วยเช่นเดียวกันเนาะก็ถือว่าเรื่องปกตินะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จที่มันได้มามันเกิดขึ้นมาจากความพยายามและความตั้งใจของตัวเราเองนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย สำหรับชาวราศีเมษนั่นใดนี่คือแบบโอ้ยังรู้สึกชีวิต ยังไม่ได้ยังยากลำบากอะไรคุณต้องพยายามนะคะจริงๆคือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะสำหรับบางท่านนี่คือการกว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จในจุดนี้ได้เนี่ยนั่นแปลว่าคุณต้องผ่าน การทำงานผ่านอุปสรรค Chariot เป็นไพ่แห่งความสำเร็จก็จริงแต่ว่าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ นะมันไม่ได้มาง่ายๆนะไพ่ตัวเนี้ยไม่ได้มาง่ายๆนะอุปสรรคค่อนข้างที่เยอะนะคะแต่เวลาที่มันสำเร็จแล้วคือมันก็จะไปได้ยาวๆไปได้ตลอดตลอดอะนึกออกไหมเนี่ยยาวๆตลอดตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าชีวิตยังมีอุปสรรคอยู่นั่นแปลว่าคุณต้องพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมไพ่ใบนี้เป็นตัวที่ส่งเสริมที่เป็นตัวบอกนะคะว่าความมุมานะและความเพียรพยายามความอดทนนะคะเท่านั้นนะถึงจะประสบความสำเร็จได้ต้องทำให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะตัวนี้ทั้งสองใบเป็นตัวบอกคุณต้องโฟกัสนะสำหรับในเรื่องงานใดงานหนึ่งนั่นแปลว่าอะไรว่า คุณต้องมุ่งมั่นและตั้งใจไปให้ถึงเป้าเวลาที่เราตั้งเป้าแล้วต้องไปให้ถึงนะอย่าหยุดกลางคันอย่าวอกแวกอะไรประมาณนี้นะคะมันถึงจะได้นะคะบางคนที่ผิดหวังเนี่ยที่ไม่ได้บางทีมันอาจจะติดเล่นเกินเวลาตั้งเป้าก็แบบเออจริงจังมั่งไม่จริงจังมั่งอ่ะนึกออกไหมคะเวลาเราคุณทำเอ่อเวลาที่คุณไม่ได้จริงจังไม่ได้มุ่งมั่นมันก็มันก็เป็นเรื่องยากนะจริงๆแล้วนะคะมันก็จะไม่สำเร็จตัวนี้มันก็คืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากอย่างที่บอกไงเวลาขึ้น The Sun ขึ้นเนี่ยคือ The Sun มันหมายถึงความสนุกสนานนะความไม่ซีเรียสความเด็กน้อยนะเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณอยากจะได้อยากจะได้เนี่ยตัวนี้เป็นไพ่อนาคตนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้จริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องเลือกเอาคุณอยากจะได้อนาคตแบบไหนนะอยากสุขสมหวังมีทุกสิ่งทุกอย่างนะร่ำรวยเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกับผิดหวังเสียใจความผิดพลาดอยากจะได้อะไรเนี่ยคือต้องคิดและอยากจะไปในทิศทางไหนตัวนี้ยังไม่ถึงการตัดสินใจได้ด้วยนะคะสำหรับ Chariot นะคะเลือกเอานะ นะอยากได้แบบไหนถ้าอยากสำเร็จก็ต้องพยายามและตั้งใจแบบนั้นถึงจะได้ซึ่งยังหมายถึงระเบียบวินัยตัวควีนถือดาบตรงนี้เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการใช้สติการใช้เหตุผลนะเวลาทำอะไรนี่คือต้องแบบ ต้องมีเขาเรียกต้องมีบรรทัดฐานต้องมีระเบียบมีความเข้มงวดกวดขันอะไรประมาณนั้นนะนะเพราะฉะนั้นสองใบนี่คือทำอะไรก็ต้องแบบ เอ่อเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะได้แล้วต้องมีระเบียบมีวินัยในตัวเองทำให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอถ้าเป็นเด็กน้อยก็เหมือนเวลาจะเรียนก็คืออ่านหนังสืออ่านหนังสือเป็นประจำสม่ำเสมอนะไม่ใช่อ่านมั่งเล่นมั่งอ่านมั่งเล่นมั่งเงี้ยมันก็ไม่ได้ เออก็จะเป็นลักษณะนั้นคือต้องมีระเบียบนะคะทำอะไรก็ต้องให้ประจำอย่างเช่นอ่านทุกวันจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เล่นก็ว่าไปแต่ว่าคือช่วงจันทร์อังคารพุธที่คุณจะอ่านคุณก็ต้องจริงจังกับมันแล้วก็ทุ่มเทให้กับมันวันเงี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวอะไรก็ว่ากันไปก็คือก็คือต้องมีช่วงพักช่วงเรียนช่วงพักช่วงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเวลาที่เราทำงานก็เหมือนกันเล่นก็ต้องเป็นเล่นเรียนเล่นก็ต้องเป็นเล่นทำงานก็ต้องเป็นทำงานก็ต้องจริงจังก็คือต้องต้องไม่เล่นไม่เที่ยวไม่เล่นไม่ปาร์ตี้อะไรประมาณนั้นนะก็ต้องรู้จัก ว่าอะไรควรทำตอนไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ อย่างนี้มันถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นในลักษณะของไพ่เนี่ยนะคะ มันออกได้สองทางนะเนี่ย มันออกได้สองทาง เพราะฉะนั้นคุณน่ะเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ต้องเลือกเอง ก็ต้องค้นหาว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการ บางครั้งเมื่อถึงเวลาจำเอาไว้นะคะ คนเรามีช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานเสมอนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มีช่วงความเป็นเด็กความเยาว์วัยนะคะ มันมีทุกคนถูกต้องไหมคะ เพราะเวลาที่เราเด็กเนี่ยเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะ ความรับผิดชอบมันก็ต้องตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันก็เหมือนจะบอกว่าเอ้ยช่วงเวลาที่คุณอย่างเงี้ยเหมือนบอกเด็กอ่ะคุณมีช่วงเวลาของการเด็กช่วงเวลาของการใช้ชีวิตที่สนุกอ่ะมันมีช่วงเวลาระยะเวลาที่จำกัด แต่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่ความรับผิดชอบมันก็จะต้องมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยลักษณะงานก็คือการประสบความสำเร็จมันมันมีแต่ต้องพยายามอ่ะง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ The Sun ยังหมายถึงโอกาสใหม่ๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านก็มีโอกาสนะที่จะได้หางานใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นงานที่เอ่อ เรามีเขาเรียกอะไรเอ่ออาจจะเป็นงานที่เราชอบอยู่แล้วก็ได้ หรืออาจเป็นงานที่เราแบบเขาเรียนเรียนมาตรงสายอ่ะเออคุณเรียนอะไรมาคุณก็จะได้ทำงานในด้านนั้นนะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบนะพูดถึงบางทีอาจจะหมายถึงว่าคุณต้องไปร่วมงานกับคนที่แบบจู้จี้ขี้บ่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นเองด้วยก็ได้นะ <laughs> เพราะเป็นทัศนะคนอื่นไงแสดงว่าคุณเป็นคนที่เอาการเอางานแล้วขยันขันแข็งนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับเมื่อคุณได้งานอะไรก็ตามเนี่ยคุณมักจะโฟกัสแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีเสมอๆอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอะไรที่มัน ตึงเกินไปอ่ะมันก็อาจจะไม่ค่อยดีสิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราทำงานเราต้องอยู่ร่วมกันกับสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีเพื่อนฝูงมีการแบบเฮฮาอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าจริงจังมากไปก็ไม่ดีบางครั้งมันก็ต้องมีผ่อนคลายกันบ้างนะคะสำหรับบางท่านเนาะบางคนก็แบบทำแต่งานอย่างเดียวเลยไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ยก็มีเนาะถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนะคะคุณก็แต่ว่ามันก็ มันเหมือนสังคมหายไปอ่ะนะคะสำหรับใครที่เป็นพวกอะไรนะพวกที่ไม่ชอบเข้าสังคมก็โอเคใช่ไหมแต่ว่าบางครั้งบางอย่างเนี่ยคือแบบ สำหรับบางคนเนี่ยคือก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่าอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจเราผิดไปด้วยก็ได้อาจจะรู้สึกว่าไอ้คนนี้มัน เขาเรียกอะไรอย่างที่บอกไงเวลาที่เราประสบความความอิจฉามันก็จะมาไอ้ความอิจฉาตรงนี้แหละที่มันจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวบ่อนทำลายเสถียรภาพของตัวเรานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถจริงเก่งจริงอ่ะต่อให้มันจะนินทาอะไรใดๆก็ตามมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะคะอันนี้ก็ มันคือโลกของการแข่งขันด้วยบางที <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรกับ คำพูดของคนอื่นเนี่ยมันคำพูดพวกนั้นก็จะไม่มีผลกับตัวเรา ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือ ผลงานที่มันออกมานั่นแหละที่เป็นตัวชี้วัดทุกอย่างนะคะก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรมันมากมายนักเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยการงานดีการเงินค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับไทยบางสำหรับบางท่านเนี่ยเนี่ยที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เป็นโอกาสดีๆนะที่เราจะได้เริ่มต้นทำอะไรก็ตามที่เป็นของของเราเองนะคะอาจจะเป็นการเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอะไรก็ตามบริษัทตั้งบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะในช่วงนี้นะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเพิ่งจะตั้งต้นตั้งไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบ คือเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปหวังหรือตั้งเป้าอะไรให้มันสูงจนเกินไปไม่จำเป็นต้องแบบเข้มงวดกับตัวเองให้มันมากจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกนะคะเวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคมันต้องมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าเราต้องพยายาม control ทุกอย่างให้ได้ นะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่างนี้จะดีกว่านะคะก็ยังมีโอกาสที่จะได้เอ่อ เอ่อเขาเลยจะได้ดีลอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาด้วยเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเดือนนึงที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษเองเนี่ยเรื่องการงานการเงินค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยดีนะคะคนที่มีแฟนเนี่ยจะช่วย support เอ่อไปไหนไปกันประมาณเหมือนกับว่าแบบร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะคอยช่วยกันอาจจะมีเอ่อคนอื่นบ้างที่อาจจะกันแนกันแหนอะไรเงี้ย <laughs> เรื่องปกติคุณนะความอิจฉาก็มาอย่างอย่างที่บอกเวลาที่เรามีความสุข นะเวลาที่เรามีความสุขมันก็จะต้องมีมารมาผจญอยู่เสมอๆเนี่ยถือว่าเรื่องปกติธรรมดามากไม่จำเป็นต้องสนใจอะไรใดๆนะคะความสุขก็คือความสุขสำหรับบางท่านนี่อาจจะหมายถึงการมีลูกด้วยบางคนนะคะมีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า อาจจะมีลูกอายุเยอะด้วยนะสำหรับบางคน <laughs> อายุเยอะแล้วเพิ่งมีลูกอะไรเงี้ยลันลาเนี่ยอาจจะเริ่มมีการเฉลิมฉลองอะไรกันไปแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยคือ สำหรับใครที่มีลูกและยังไม่อยากมีลูกแต่ยังไม่มีเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการดื่มให้ระมัดระวังเรื่องการดื่มที่มันมากเกินไปนะคะคือถ้าคุณปาร์ตี้หนักนะคะดื่มหนักๆอะไรพวกนี้โอกาสที่จะติดลูกมันค่อนข้างที่จะยาก นะคุณไม่ได้เป็นหมันหรอกนะแต่ว่ามันจะมีลูกยากเพราะฉะนั้นบางทีการรักษาสุขภาพมันก็จะเข้า จำเป็นต้องทำอ่ะเออช่วงนี้นะคะถ้าอยากมีลูกนะใครที่มีลูกยากนะต้องรักษาสุขภาพหลีกเลี่ยงการดื่มสุราอะไรประมาณนี้แอลกอฮอล์รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีลูกได้นะคะในขณะที่บางคนนี่คือ ในช่วงนี้ก็คือ อ่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องที่มีลูกยากด้วยนะคะหนึ่งคือฝ่ายผู้ชายเองก็แบบโอ้กินเหล้าหนักผู้หญิงเองก็มีภาวะมีบุตรยากหรืออาจจะหมายถึงผู้หญิงเริ่มอายุเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีลูกเนี่ยทั้งคู่ต้องช่วยกัน นะคะต้องช่วยกันซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึงอาจจะต้องถึงขั้นแบบ เขาใช้อะไรเอ่อ ไปทำเด็กอะทำกิฟต์ทำอะไรก็ว่านไป ตรงเนี้ยสำหรับบางท่านที่อายุเยอะจริงๆนะคะ ก็จะมีลำบาก คือ ตรงเนี้ยก็เป็นเขาเรียกอะไรอะมันก็เป็น อีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะในการที่จะทำให้เรามีลูกได้นะคะ ก็อาจจะเจ็บตัวสักนิดหน่อยนะเนี่ยอีกหนึ่งดาบสามดาบเนี่ย <laughs> อาจจะมีการผ่าตัด ซึ่งจริงแล้วคนที่เจ็บก็คือผู้หญิงอ่ะผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาผู้หญิงอ่ะจะมีปัญหาอย่างเช่นการเก็บไข่เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมีการเจ็บตัวพอสมควรเลยนะคะแต่ก็นั่นแหละนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีทายาทก็จำเป็นต้องทำนะสำหรับบางท่านเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องความรักเนี่ยในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะอาจจะมีคนขี้อิจฉาบ้างอะไรบ้างอาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องการมีลูกซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเนาะทีนี้สำหรับใครที่กำลังโสดอยู่ในช่วงนี้นะโอ้คนโสดนี่มีชีวิตเขาเรียกคนโสดเนี่ยคือ มันเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหมือนกับอยากอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะดูแลใส่ใจตัวเองมากกว่าและตรงนี้แหละที่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้พอคุณเริ่มหันมาใส่ใจดูแลตัวเองอ่ะไม่ได้สนใจอะไรชาวบ้านสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยปาร์ตี้ไม่กินเหล้าอะไรก็มันก็จะทำให้ผิวพรรณมันก็ดูผุดผ่องดูอิ่มเอิบมากขึ้นมันก็จะไป ถูกใจใครบางคนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะมีคนที่มาสนใจเรานะนะคะก็มีโอกาสมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่นะทำหล่อทำสวยนะ <laughs> จริงๆแล้วนะเนี่ยตอนนี้อาจถึงการผ่าตัดศัลยกรรมได้ด้วยนะ <laughs> บางคนที่อายุเยอะแล้วไงใช่ไหมอายุเยอะแล้วฉันอยากมีแฟนฉันอยากยังอยากดูเด็กดูดีแต่ใช้คำดูดีดีกว่านะบางคนทำมาก็ไม่ดูเด็กหรอกนะคะแต่ว่ามันดูดีขึ้น อ่ะก็อาจจะต้องเจ็บตรงเจ็บตัวสักนิดนึงอะไรนะการผ่าตัดอะไรประมาณนั้นดึงหน้าก็ว่านไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแหละนะคนเราอยากดูดีอยากสอหลักหล่อหลักสวยอ่ะพออายุเยอะๆแล้วอ่ะมันก็ นะทำได้ก็ทำมีเงินก็ทำนะมันเป็นความสุขของเรานะคะ ทำได้ก็ทำนะจ๊ะบางคนอยากทำแต่ไม่ทำไม่ได้ก็มีนะเพราะไม่มีตังค์ไง <laughs> เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นเป็นความสุขแล้วกันใช้คำว่าดีกว่านะคะเป็นความสุขแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะจริงๆไม่เกี่ยวเรื่องอายุนะคะจริงๆแล้วเวลาทำศัลยกรรมนี่โอ้โหเด็กๆน้อยๆทำกันเยอะแยะนะคะคนแก่ๆก็เริ่มหันมาสนใจกันด้วยดึงหนังหน้ากันเพียบเลยนะอย่างที่เห็นรีวงรีวิวอย่างเงี้ยเนาะคน ดารงดาราเงี้ยรีวิวเพียบเลยมันก็ทำให้เรารู้สึกอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำเมื่อพร้อมอ่ะเอานี่กว่านะเวลาเราทำอะไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องมีเป้าหมายต้องหาข้อมูลนะคะไม่ใช่แบบ อีนี่เจอรีวิวที่ไหนแม่งตามไปมันไม่ได้นะคุณอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะบางทีเจ็บตัวเจ็บ เจ็บตัวเสียเงินแล้วยังไม่ได้อย่างที่ต้องการนี่ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันบางทีแหมเชื่อโฆษณาเชื่อรีวิวมากก็ไม่ดีนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นไปคุยกันก่อนไปอะไรกันก่อนบางทีก็ ไปเขาเรียกไป survey สักนิดนึงบางคลินิกนี่คือแบบมันก็หนักสปอนเขาเรียกนะหนัก ทำโฆษณาเยอะอะใช่ไหมเขาก็มาเอาคืนกับไอ้พวกลูกค้านี่แหละใช่ป่ะล่ะบางทีบางคนก็หมอบางคนก็นิสัยดีบางคนนิสัยไม่ดีมันก็มีนะพูดถึงอะมันก็คือหมอก็คนใช่ไหมคะ <laughs> มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเออนั่นแหละพวกที่ เอ่อ ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองก็เยอะเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยก็ต้องระมัดระวังต้องเลือกให้ดีๆนะคะว่าจะไปที่ไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเราอะนะคะมันเป็นตัวเราเนาะไม่อย่างนั้นก็ เอ่อ บางคนแบบเลือกสวยอย่างธรรมชาติก็มีจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เหมือน natural หรือความเป็นธรรมชาติได้ด้วย แต่ตรงนี้มันให้ความรู้สึกว่าธรรมชาติมันน่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เยอะๆรอยเหี่ยวเยอะมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะการผ่าตัดมันก็ต้องเข้าแล้ว ดึงหน้าก็ต้องมาแล้วนะสำหรับบางท่านนะคะ คือมักจะเกิดจากคนที่รักสวยรักงามเนี่ยโดยทั่วไปนะคะไม่ชอบที่เวลาเห็นมีริ้วรอยมีบางคนแบบทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นความสุขส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลกันด้วยนะอ่ะทำได้ก็ทำอ่ะนะคะอะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปเถอะนะคะตราบใดที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ